สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่วัดที่สวยงามอีกที่หนึ่งของอำเภอสามร้อยยอดนะครับ วัดนี้ก็มีชื่อว่าวัดหนองข้าวเหนียวนะครับนี่ อ่ะเดี๋ยว FC ตามผมมาเลยนะครับ เดี๋ยวบรรยายตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่หน้าวัดเลยนะครับ วัดนี้ก็จะตกแต่งประดับด้วยโอ่งนะครับ โอ่งที่มีขนาดใหญ่เทินกันนะครับ3ชั้นเป็นรูปทรงเจดีย์นะครับ แล้วก็จะเขียนว่าวัดหนองข้าวเหนียวนะครับเนี่ยฮะ เดี๋ยว FC ตามผมมาเลยนะครับนี่เริ่มตั้งแต่ปากทางเข้าเลยนะครับ FC ครับนี่ส่วนด้านหน้าวัดก็จะมี รีสอร์ทนะครับสายลุงรีสอร์ทนะครับแล้วก็จะมี เขาลูกเล็กๆหนึ่งลูกนะเป็นวิวทิวทัศน์อีกสวยที่หนึ่งครับอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มจากปากทางเข้าเลยนะครับ อู่เงินอู่ทองโอ่งใหญ่มากนะฮะวัดหนองข้าวเหนียวนะครับ นี่เริ่มตั้งแต่ทางนี้เลยนะครับ เข้ามาแล้วก็จะเจอไก่ที่มีขนาดใหญ่มากนะครับ สองตนนะครับที่ใหญ่นะครับแล้วก็จะมีไก่เล็ก ๆ ประดับนะครับเนี่ย ตัวใหญ่เลยมากใหญ่กว่า ประมาณสัก4 เมตรนะครับนะฮะแล้วก็จะมีศาลพระพรหมนะครับที่มีช้างด้วย สี่ เชือกนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูด้านในต่อนะครับนี่ฮะ ก็จะมีป้ายบอกขนาดเป็นสีสันสวยงามเลยครับ เช็คอินวัดหนองข้าวเหนียวนะครับเนี่ยเป็นจุดเช็คอินเลยนะครับ ส่วนด้านหน้าผมนี่นะครับก็จะเป็น วิหารนะครับ วิหารบูรพาจารย์นะครับนี่ก็จะมีท้าวเวสสุวรรณตนใหญ่2ตนนะครับ ด้านนู้นก็เป็นท้าวอุดมสุขนะครับ ส่วนด้านนี้ก็เป็นท้าวสมบูรณ์ลาภนะครับ กราบไหว้ขอพรพระพุทธรูปหินหยกเขียวนะครับ อินเดียอายุ 2,000 ปีนะครับกราบไหว้ขอพรพระพุทธรูปประจำวันเกิดนะครับเนี่ยครับแล้วเราก็เข้าไปด้านในกันเลยนะครับเนี่ยเชิญร่วมทำบุญกันนะครับ สังฆทานนะครับไปเดี๋ยวพา FC ไปชมด้านในวิหารบูรพาจารย์กันนะครับ เนี่ยก็ถอดรองเท้าก่อนนะครับ FC กรุณาถอดรองเท้าด้วย นะครับ นี่เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับด้านหน้านี้จะเป็นเครื่องสังฆทานนะครับ FC นะฮะเนี่ย เดี๋ยวเราไปดู ด้านในกันนะครับ นี่ ด้านในวิหารก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ จะมีเสานะฮะ แล้วก็จะมีตรงกลางนะครับจะเป็น มังกรสีขาวนะครับนี่ฮะ ถือแก้วอยู่นะครับนี่ลูกแก้ว แล้วก็จะมีพระต่างๆครับ หลวงพ่อวัดไร่ขิง นะครับ จะมีที่นั่งไว้สำหรับ สักการะบูชาสวดมนต์อะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยหลวงพ่อเกจิชื่อดังต่างๆนะครับ นี่ส่วนเพดานจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วด้านนี้ก็จะเป็นพระประจำวันเกิดนะครับ เนี่ย จะเป็นสีทองสวยงามมากเลยครับเนี่ยฮะ ทำทรงเหมือนเทวดาเลย นะครับ FC ดูนะครับ นี่ สวยงามมากเลยนะครับ FC ครับนี่นะฮะ ดูนะครับ พระประจำวันเกิดต่างๆนะครับ ผนังเพดานด้านบนก็จะเป็นอย่างนี้นะครับจะเป็นรูปพระพุทธเจ้า แล้วก็มีเทวดาต่างๆครับนี่สวยงามมากเลยนะครับมีเสา ขนาดใหญ่นะครับ ส่วนด้านนี้ก็เป็นตู้ ของบูชาทางวัดนะครับเนี่ยเครื่องรางของขลังพระพุทธรูปนะครับ นะฮะเดี๋ยวจะมีอีกห้องหนึ่งนะครับเดี๋ยวพา FC ไปดูห้องนี้ห้องอะไร นะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับด้านนี้ก็จะเป็นห้อง ของรูปสิงห์นะครับ วัดที่นี่ก็จะมีงานตกแต่งเป็นสัตว์วรรณกรรมวรรณคดีที่แปลกๆหน่อยนะครับเนี่ยฮะอันนี้ ตัวเป็นไก่เป็นนกหัวเป็นช้างนะครับเนี่ยแล้วก็ ด้านนี้ก็จะเป็นสิงห์นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นช้างนะครับเนี่ยตัวเป็นสิงห์หัวเป็นช้างนะฮะ นี่ครับสวยงามเลยทีเดียวนะครับ FC ครับ ด้านนี้น่าจะเป็นห้องเก็บของครับเก็บไว้เพื่อ นำสัตว์มาเก็บไว้ในนี้นะครับแล้วก็พอถึงวันงานต่างๆก็จะเอาออกไปตกแต่งด้านนอกน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับก็จะมีฐานที่ยกได้นะครับนี่ครับ ส่วนด้านข้างนี่นะครับก็จะเป็นทางขึ้นวิหารนะครับจะมีพญานาคสีสันสวยสดใสเลยนะครับนี่เฝ้าอยู่ด้านล่างเดี๋ยวผมจะพา FC ขึ้นไปดู จุด ข้างบนกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับมาดูความสวยงามกันนะครับเนี่ย เดินตามผมมาเลยนะครับ อยู่บนวิหารอีกทีนะครับ นี่จะเป็นยังไงบ้างมาดูกันนะครับ นี่สวยงามมากเลยนะครับ FC ครับ นะฮะ นี่นะครับ ก็ยัง สร้างอยู่นะครับแต่ยังไม่เสร็จเต็มร้อยนะฮะ นี่ครับกำลังสร้างอยู่กำลังปั้นวางจะเป็นพระพิฆเนศนะครับ นะฮะแล้วก็นี่ จะเป็นเขาเรียกว่าตัวอะไรแปลกๆนะ พญาครุฑ นี่แล้วก็หนุมาน ช้างที่เป็นตัวเป็นนกอะผมไม่รู้จักนะครับ เนี่ยเดี๋ยวไปดูด้านในกันนะครับ ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะว่ากำลังก่อสร้างอยู่นะครับเป็นด้านบนนะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวของ นี่ฮะ หนุมานนะรามเกียรติ์อะไรประมาณนี้นะครับ นี่ FC และน่าจะเป็นพระหยกนะครับเนี่ยฮะ ก็จะมีอยู่4มุมเลยนะครับแล้วก็จะมีตรงกลางเป็นปางยืนนะครับเป็นพระหยกนะครับ นี่ ขนาดใหญ่อยู่ด้านบนนี้เลยครับเนี่ยฮะ เดี๋ยวจะพา FC เดินไปดู ด้านในนะครับไม่รู้ แห้งยัง นะครับ ด้านนี้ก็จะตกแต่งด้วยระฆังนะครับเนี่ยระฆัง สีดำนะครับยาวไปนู่นเลย นี่ครับ FC นะครับระฆังล้อมรอบเลยนะฮะ แล้วจะตกแต่งด้วยยอดเสาจะเป็น พระพิฆเนศนะครับ นี่หันหน้าไปทางภูเขาด้านหน้านะครับจะมีศาลานั่งพักตรงนี้นะฮะ นี่ นะครับแล้วจะมีพระพุทธรูป4มุมนะครับ หันไป4มุม นะครับตอนนี้คือยังไม่เสร็จนะครับที่ผมเห็นเนี่ยถ้าเสร็จแล้วก็คงเปิดเป็นทางการ ให้ FC ขึ้นมาสักการะบูชานะครับเนี่ยฮะ
คงรู้ กัน ดีใช่ไหม อยู่ไม่ไกลไม่ไกล ไปเที่ยวกันไหม เขาแดงสวยจริง จะพาไปชมทะเล นั่งเรือตั้งเก ดูข้างดูลิง จากนั้นฉันจะพาเที่ยวต่อ หากยังไม่พอจะพาไปดูกระทิง เอามีจริงนะไม่ได้โม เอามีจริงๆนะไม่ได้โม กระทิงตัวโตที่อุทยาน ดังแดนสวรรค์แห่งบ้านไพร
ส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็น
มีช้างป่าฝูงใหญ่
ศาลเจ้านะครับ
มีเขื่อนน้ำใส
เป็นศาลเจ้าพ่อปู่นะครับ
แม่น้ำลำธาร
พ่อปู่ 300 ยอดนะครับนี่
จะพา ไปชมทิวทัศน์ชมทุ่งชมวัด
นะครับศาลพ่อปู่300 ยอดก็ มาสักการะบูชาได้เลยนะครับทางด้านในนี้นะครับ
ที่มีมานาน จากนั้นฉันจะพาเที่ยวต่อแล้วพา
นี่นะครับ FC พ่อปู่300ยอดนะครับ นี่ก็มีนกยุงด้วย <laughs> ทางวัดนี่ก็ตกแต่งมีที่ให้ถ่ายรูปมากมายพักผ่อนนะครับเนี่ย ด้านหน้าผมเนี่ยนะครับ จะเป็นทุ่งโล่งๆนะครับส่วนด้านหน้านี้ก็เป็นศาลาขนาดใหญ่นะครับ
ครับมาจอด
ศาลาปฏิบัติธรรมสักอย่างนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ นี่สวยงามมากเลยครับใหญ่มากด้านนี้ก็จะเป็นโบสถ์นะครับโบสถ์สวยงามมากเลยนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวเชิญเข้าไปในศาลานี้กัน นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนี่เริ่มตั้งแต่เข้าไปเลยนะครับ นี่สวยงามมากใหญ่โตมากเลยครับ ด้านในก็จะมีพระพุทธรูปหลากหลายนะครับ นะฮะผมก็ให้ดูประมาณนี้พอนะครับเพราะว่า ไม่ได้ถอดรองเท้าเข้าไปนะครับ เหมือนมีพระกำลัง ทำสมาธิอยู่ก็ไม่อยากไปรบกวนท่านนะครับวันอาทิตย์ที่ 21 กรกฎาคมนี้นะครับก็มีพิธีถวายพระป่าสามัคคีนะครับ 9:39 น.นะครับก็มีตะกรุดด้วยนะฮะเชิญมาร่วมบุญกันได้นะครับ
สุดท้ายนี้แล้วนะครับ FC นะครับ FC ก็มาร่วมทำบุญได้นะครับ มาด้านล่างนะครับ ก็มาสักการะบูชาแล้วก็ร่วมทำบุญได้ แล้วก็บุญเนี้ยก็จะมาสร้างที่วิหารนี้ให้เสร็จนะครับ FC นะครับเป็นวัดที่สวยงามอีกที่หนึ่งของ สามร้อยยอดฝั่งตะวันออกนะครับ ฝั่งทะเลนะฮะนี่
ฉัน คงรู้จักกัน
นะครับ FC นะครับก็ฝากีติดตาม
ด ใช่ไหม
กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อสร้างยอดความมองเห็นนะครับ
อยู่ ไม่ไกลไม่ไกล ไปเที่ยวกันไหม
สวัสดีครับ
เขาแดงสวยจริง จะพาไปชมทะเล นั่งเรือตั้งเกและดูข้างดูลิง จากนั้นฉันจะพาเที่ยวต่อ หากยังไม่พอจะพาไปดูกระทิง